เอ้ยขอโทษที่รบกวนกัน เราเข้าดาวในปีใหม่มันเป็นแค่ความฝันก็เป็นฉันที่เดิมอยู่เป็นคนเดิมที่เดิมเดิมที่ขี้แพ้อยู่ซ้ำๆอ๋อทุกๆอย่างการกระทำเธอมันตอกย้ำฉันจริงๆที่ทำไปฉันกลัวไร้ความหมายเพลงนี้มันแต่งขึ้นมาตอนเวลามันสายสายบ่ายบ่าย อ้อกูว่าเธอไม่คิดถึงกันกูว่าเธอไปคิดถึงมันแล้วทั้งสองก็คงไม่มีวันมาบรรจบและเคียงข้างกายคำพูดซ้ำๆตอกย้ำจะตายหัวใจจะวายไม่ยิ้มสมายก็มันสลายมาตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีแม่งสวยจริงๆน่าดีใจเลยซะไม่มีหรือว่าเป็นตัวฉันที่ไม่ดีเศร้าๆโอจีก็ไม่มีและความรักมันทุกข์ซะทุกๆปีท่วงทำนอง ที เอส ซี อยากชวนเธอมารักกันไปไหมเดี๋ยวเลี้ยง เค เอฟ ซี เธออาจจมปลักอยู่กับใคร ไอ้ที่เธอไม่สนผมก็เข้าใจนะ ก็เข้าใจเว้ย ฮะ จริงๆเลย เอ้ยคิดว่าเราเหมือนกันก็ไม่ใช่ไม่เคยจะมีเยื่อใยเธอไม่เคยสนใจผมคงเศร้าต่อไปท่วงทำนองเพลงรักที่ส่งไปเราไม่เหมือนกันก็เลยเข้าใจเหมือนว่าเราแม่งจะเข้ากันดีอยากให้เธอเป็นของขวัญปีใหม่ในทุกๆปีแต่คิดไปเองสมองทำงานพอใช้คุยกันไม่กี่วันทำไมหลงรักเซอร์ไพรส์ใช้ชีวิตยามค่ำคืนยังกับหมุนในพระจันทร์มันสวยแต่เราเป็นแค่กระต่ายอันนี้ก็เข้าใจเราไม่เหมาะสมก็เป็นไปได้มันไม่เคยคล้ายเรื่องรักมันร้ายความรู้สึกที่แพ้มันมาเวลาจากลาเป็นผักเป็นปลาบอกลาอีกทีขอโทษที่รบกวนกันในค่ำคืนทุกคราไม่อยาก make friend ก็แค่อยากเป็นมากกว่า
ก็แค่อยากเป็นมากกว่า
ขอโทษที่รบกวนเราเขาดาวในปีใหม่เป็นความฝันก็เป็นฉันที่อยู่ที่เดิมเป็นคนเดิมที่ขี้แพ้อยู่ซ้ำๆทุกๆอย่างทุกการกระทำเธอมันตอกย้ำฉันจริงๆที่ทำไปฉันกลัวไร้ความหมาย
ซ้ำ ไร้ความหมาย
ทุกๆอย่างเธอจะรู้เมื่อมันสายวันนี้ขอโทษที่รบกวนไปหลังจากนี้ขอโทษที่จะไม่รบกวนใจ
ที่จะไม่
A I ก็คงไม่รบกวนใจแหละ เนาะ